สวัสดีอย่างเป็นทางการครับและในที่สุดครับวันนี้ครับก็ถึงเวลาแล้วครับหลังจากออกรถมาได้เดือนกว่าๆนะครับเพิ่งมีเวลาครับพาเจ้า Zeekr 7X คันนี้ครับมาแต่งหล่อ
มาดูหน้าตารถเดิมๆนะครับของเดิมนะครับดุมล้อจะเป็นแบบนี้แต่เดี๋ยวเราจะทำการพ่นดำนะครับให้กลายเป็นลักษณะแบบนี้นะครับหลังจากนั้นครับตรงคาลิเปอร์ตรงสีส้มตรงนี้เราจะเปลี่ยนเป็นสีทองเดี๋ยวเราไปชมกันครับว่าหน้าตาจะเป็นอย่างไรกันครับ
นะฮะเดี๋ยวเราก็จะทำการทำตรงนี้ครับให้เป็นสีดำเงานะฮะรวมถึงเบรกด้วยครับเบรกตรงนี้นะครับเราจะทำเป็นแนวออกสีทองนะครับสีทองแบบ AMG นะฮะเดี๋ยวค่อยมาดูตอนเสร็จว่าเป็นอย่างไรนะโดยการที่เราจะทำทั้งด้านหน้า และด้านหลัง4ล้อนะฮะและอีกตำแหน่งหนึ่งครับที่เพิ่งคิดขึ้นมาได้ว่าอ่ะไหนๆก็มาแล้วเราอยากทำตรงไหนกันบ้างครับนี่ครับตรงโลโก้ตรงนี้ นี่ครับโลโก้ตรงนี้นะของเดิมเนี่ยมันเป็นสีเงินนะฮะมันมีตรงตำแหน่งด้านหน้านะครับแล้วก็ตำแหน่งด้านหลังอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังครับตำแหน่งด้านหลังนะครับก็จะเป็นลักษณะเป็นสีเงินเหมือนกันนะครับก็คือตรงตำแหน่งตรงนี้ นี่ครับนี่ฮะ 7X นะฮะเดี๋ยวตรงนี้ครับเราก็จะทำให้เป็นโทนสีดำนะครับมันจะเป็นอีกมุมมองหนึ่งครับเดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จนะว่าเป็นอย่างไรตอนนี้ก็จะเริ่มทำการยกล้อครับหลังจากที่เอาหัวดุมตรงเนี้ยออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเขาก็จะมีการติดเอาไว้ล่วงหน้าครับผมว่าล้อเนี่ยเป็นล้อด้านหน้าฝั่งซ้ายฝั่งขวาเป็นต้นนะครับ ยกกันไปฮะแล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มทำการถอดออกเดี๋ยวค่อยมาดูวิธีการทำกันนะครับว่าเขาทำกันอย่างไรอีกทีนะตอนนี้ล้อหลังนะเราก็ทำการถอดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวตรงนี้ครับเราก็จะทำการเปลี่ยนสีนะครับเป็นสีทองนะฮะเดี๋ยวมาดูทีนึงว่าเป็นทองแบบไหนครับเพราะมีทั้งทองอ่อนทองเข้มทองออกเหลืองเดี๋ยวมาชมกันว่ามันจะลงตัวกับบอดี้สีเขียวนี้หรือเปล่านะครับสำหรับล้อที่ถอดออกมานะครับก็จะไม่มีการเอาลมยางออกนะฮะก็เดี๋ยวจะมีการเอาก๊อตเทปนะครับปิดตามขอบนะแล้วก็ทำการพ่นหลังจากที่ทางร้านเนี่ยได้ทำการถอดล้อออกเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเขาก็จะทำการนำล้อเนี่ยนะครับออกไปทำการขัดก่อนขัดให้ผิวเนี่ยจากความมันของสีเนี่ยหลุดออกไปกลายเป็นออกเป็นโทนออกด้านๆนะครับเพื่อที่จะลงสีได้ง่ายซึ่งขั้นตอนต่อไปเนี่ยคือการเอาสกอตเทปเนี่ยมาติดตามขอบอีกซึ่งในการติดตามขอบตรงเนี้ยจะค่อนข้างที่พิถีพิถันครับเพราะอะไรครับเพราะว่ามันจะเป็นจุดที่สำคัญที่สุดครับว่าสีเนี่ยจะไม่เกินลงไปในตำแหน่งอื่นเป็นต้นนะครับ
A few moments later.
มาโอ้โห มาตั้งแต่ 10 โมงฮะตอนนี้นี่มาประมาณบ่าย2โมงครึ่งแล้วในช่วงประมาณเที่ยงถึงบ่ายโมงเนี่ยช่างก็มีทำการพักไปเนาะตอนนี้นะครับที่เราเห็นนะฮะเขากำลังนำพลาสติกนะครับมาเริ่มทำการคลุมตัวรถครับเพราะว่าก่อนหน้าเนี่ยเขาใช้ระยะเวลาประมาณเกือบ2 ชั่วโมงครับเพราะว่ามีอีกคันด้านหลังไงและเนื่องจากว่าเขามีการทำล้อเหมือนกันครับอีกคันหนึ่งด้านหลังเป็นสีดำก็เลยต้องทำทีเดียวครับทีนี้ตอนนี้ที่เขาทำครับคืออะไรผมทำการหุ้มเพื่อที่จะนำสีเนี่ยมาพ่นในส่วนของเบรกที่ผมต้องการเปลี่ยนเป็นสีทองเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆอีกทีนะครับผม มาดูกันตรงนี้ครับผม นี่ครับก็จะมีการหุ้มเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เตรียมตัวที่จะทำการพ่นสีลงไปนะสีที่เราเลือกก็เป็นสีทองนะเดี๋ยวมาดูครับว่าไอ้ทองเนี่ยมันจะออกมาแบบแนวที่ผมคิดหรือเปล่านะฮะแล้วในส่วนของล้อเนี่ยครับก็อย่างที่บอกไปเนาะเขาก็จะมีทำการขัดผิวด้านหน้าออกนะครับแล้วก็จะมีการเอาพวกเทปกาวนะฮะเทปกาวนะปิดนะปิดตรงร่องของตัวยางก่อนปิดจุกด้วยนะครับแล้วก็หุ้มหมดเลยนะจะทำอย่างนี้ทั้งหมด4ล้อนะครับเราไม่ต้องกังวลนะครับว่าล้อเนี่ยเวลาติดกลับเนี่ยจะติดผิดครับเพราะว่าเขาจะมีการเขียน marking เอาไว้แล้วนะอันนี้ครับเป็นการติดทั้งหมดครับพ่นนะฮะแล้วเนื่องจากเวลาพ่นเนี่ยนะครับมันจะเป็นพ่นในลักษณะที่เป็นกลางแจ้งฉะนั้นก็เราต้องคุมดีๆนะเพราะว่าสภาพแวดล้อมตอนนี้ก็คือมีเรื่องลมด้วยนะเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตในการตอนพ่นอีกทีหนึ่งอ่ะตอนนี้ล้อก็ทยอยครับนำเข้าไป ในห้องพ่นสีนะฮะนี่ครับ ในห้องพ่นสี นะฮะ มันจะมีการแบ่งเลยนะครับ พ่นสีไปแบบนี้นะฮะอันนี้รถอีกคันหนึ่งก็พ่นสีเดียวกันไหมฮะอ๋อสีเดียวกันเลยใช่ไหมอ่ะโอเคก็อย่างที่บอกครับก็เนื่องจากรถ2คันเนาะก็จะเป็นล้อทำเป็นดำเงาเหมือนกันนะก็เลยถือโอกาสนะครับทำทีเดียวเลยนะฮะ ก็ก่อนหน้าเนี่ยเท่าที่ทราบมานะครับมีสมาชิก Zeekr 7X เนี่ยตัว Longrange เนี่ยมีการพ่นไปแล้วนะครับจะเป็นพ่นแบบดำแบบด้านๆนะครับก็เดี๋ยวลองเข้าไปดูในเพจของ Color Dip ได้นะครับว่าเป็นแนวด้านเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็คือตัวโลโก้นะโลโก้ นะครับโลโก้ตอนนี้ก็คือมีการแกะออกไปแล้วนะครับแกะไปแล้วแล้วก็ทำ marking เอาไว้เวลาติดเนี่ยจะได้ติดตามตำแหน่งเดิมนะเป็นสีดำเหมือนกันนะฮะอ่ะไปดูทางด้านหลังรถซิ อ่ะด้านหลังรถนะครับ เพราะว่าด้านหลังรถเนี่ยเราก็ทำเป็นโลโก้ดำเหมือนกันนะครับ นี่ฮะก็เอาออกไปแล้วแล้วก็ทำ marking ตำแหน่งเอาไว้นะครับให้รู้ว่าเนี่ยเวลาติดเราจะติดตามตำแหน่งเดิมประมาณแบบนี้นะครับ นี่ผมเผลอไปเข้าห้องน้ำแค่แป๊บเดียวนะเดินออกมานะฮะตอนเนี้ยเขาทำตรงเบรกเนี่ยไปส่วนหนึ่งแล้วก็คือเขาอะมีการฉีดไอ้ตัวน้ำยาเคลือบ สำหรับในการใส่ตัวเขาเรียกว่าอะไรสีรองพื้นอ่ะหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ เนี่ยครับ คือก่อนเดิมอ่ะเขาว่าจะมีการเอาตัวแบบพ่นแบบใสๆก่อนอ่ะแล้วก็ค่อยทำใส่พวกสีรองพื้นไปนะฮะแล้วเดี๋ยวก็จะทำการลงสีจริงครับประมาณแบบนี้ครับ แล้วก็ตอนนี้ในห้องนะครับ ก็ปิดประตูเรียบร้อยแล้วแล้วก็เตรียมตัว ทำสีแล้วครับผม
และตอนนี้ครับก็เวลา 6 โมงนะครับนี่ ในที่สุดครับก็ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเยอะนะครับนี่ล้อดำนะครับแล้วก็ข้างในเป็นเบรกทอง แต่ว่าตัวโลโก้นะครับตอนนี้ยังไม่มาติดนะฮะเดี๋ยวรอเขาติดนิดนึงครับตอนนี้ก็คือทำ marking เรียบร้อยนะครับเอาเป็นว่าตอนนี้แสงหมดแล้วเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตตอนสวยจบวันพรุ่งนี้เช้าตอนที่มีแสงกันนะครับแล้วเจอกันวันพรุ่งนี้ครับ
The next day.
สวัสดีเช้าวันใหม่นะครับนี่ มาดูกันตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็คันนี้ก็จะเป็นสีเขียวตัว Longrange นะครับแล้วก็ล้อที่ได้มาเนี่ยจะเป็นล้อขอบ 19 ซึ่งล้อตัวเนี้ยถ้าเป็นในตัวสเปคจีนเนี่ยลายนี้สีนี้นะครับจะเป็นล้อขอบ 20 นะครับแล้วพอไปจับคู่กับยางมิชลินเนี่ยคือสวยมากเลยนะแต่อันเนี้ยจะเป็นล้อขอบ 19 นะครับนี่ก็เป็นการทำสีตัว ดิสเบรกนะครับเป็นสีทองนะครับเป็นแบบนี้นะครับซึ่งในการทำล้อของเขาเนี่ยนะครับเขาจะต้องมีการ ขัดก่อนพอขัดเสร็จปุ๊บก็ค่อยทำสีลงไปนะครับซึ่งต้องใช้ระยะเวลานิดนึงในการเตรียมผิวนะฮะเพราะว่าการเตรียมผิวเนี่ยสำคัญมากแล้วก็ในการพวก protect ต่างๆด้วยนะฮะรวมถึงในการที่จะทำเบรกเนี่ยต้องมีการคุมรถคุมซุ้มล้อคุมทุกอย่างให้ดีนะแล้วก็ไอ้ตัวในการทำพวกสีของล้อตัวเนี้ยนะครับก็ต้องทำการ protect ฮะปิดขอบยางปิดทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ตอนนี้มีการเคลือบแลกเกอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งส่วนของล้อแล้วก็เบรกด้านในนะฮะ ตัวนี้จะเป็นสี แบบถาวรนะครับแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นโลโก้นะอันนี้เป็นถ่ายแบบย้อนแสงนิดนึงนะอาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่อันนี้ก็จะเป็นโลโก้สีดำนะครับ 7X นะฮะสำหรับผมนะฮะก็ทำที่ Color Dip นะฮะอยู่ตรงแถวพระราม 5นะครับท่านไหนสนใจก็ลองไปติดต่อสอบถามดูนะครับก็ผมได้ราคาอยู่ที่ประมาณ 9,900 นะฮะแต่ถ้าเกิดตัวโลโก้เนี่ย ก็เป็นจุดละประมาณ800 บาทนะครับราคาปกติทั่วไปนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 13,000 14,000 ประมาณนี้ยังไงแล้วแต่เนี่ยลองไปสอบถามไปเช็คราคากับร้านอื่นดูก่อนก็ได้นะครับอันนี้คือขึ้นอยู่กับความสะดวกเลยนะแต่ว่าอยากให้ดูผลงานของที่นี่คือเวลาเขาทำสีนะเขา protect ทุกอย่างหมดเรียบร้อยราคาเหมาในส่วนของทำล้อ ทำจานเบรกนะครับคือ4ล้อเนี่ย 9,900 บาทครับแต่ส่วนโลโก้นะฮะก็ไปคุยกันเองอีกทีหนึ่งนะครับแต่เบื้องต้นอยู่จุดละ800 บาทนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับโปรเจกต์ที่2ของผมนะฮะโปรเจกต์แรกก็คือการทำฟิล์มนะครับโปรเจกต์ที่2ก็คือการทำล้อให้เป็นซุ้มดำนะครับแล้วก็ตัวเบรกเป็นสีทองนะโปรเจกต์ที่3นะฮะตอนนี้ที่กำลังคิดอยู่นะก็คือจะหายางนะครับมาปิดเสียงตรงนี้ปิดตรงนี้ปิดต้องตรงนี้ นะร่องตรงนี้นะครับเพราะอะไรครับเพราะถ้าเกิดเราดูนะครับ เนี่ยถ้าเกิดเราดูนะครับเราเห็นเลยว่าบริเวณตรงจุดนี้นะครับยังไม่มีตัวยางเนี่ย มาเก็บงานตรงนี้นะฉะนั้นผมอยากรู้ว่าถ้าเอายางมาปิดตรงนี้ด้วยนะเสียงน่าจะดีขึ้นนะครับ เนี่ยพอเวลาปิดไปใช่ไหม มันก็จะเก็บตรงร่องตรงนี้พอดีอันนี้ก็คือเป็นโปรเจกต์ที่3ที่ผมคิดเอาไว้นะครับหรืออาจจะเป็นในส่วนที่ผมคิดเอาไว้ก็คือจะทำช่วงล่างนะในส่วนของโช้คอาจจะเพิ่มความหนืดนะครับก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับกับ Ev Anywhere ครับขอบคุณครับ